เมียโชว์กระเป๋าใหม่ซื้อให้เมียไม่ได้ไง
อืม
ซื้อให้เมียได้ไหม
ได้ จิบจิบกระเป๋าใหม่เนี่ย
กระเป๋าใหม่สวยด้วย
เออ
เข้ากับชุด เสร็จธุระแล้วก็มากินข้าวโลตัส
อืม
หนึ่งวันเดินสองห้าง กินอะไรร้อนๆนะเป็น
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะก๋วยจั๊บยวน
จับ โอ
ดูความควัน
้
ไม่กินเยอะหรอกเดี๋ยวอ้วนอีก ต้องรักษารูปร่างก๋วยจั๊บยวนนะปออุบลโลตัสสุขุมวิทห้าศูนย์ กินเดิมๆซ้ำๆอ่ะเพราะว่าอยากกินก็กิน กินตามใจตัวเองไม่ได้กินตามใจคนดู ก็มีกระดูกหมูกระดูกอ่อน ชิ้นที่หนึ่ง กระดูกอ่อนชิ้นที่สอง
อืม
มีสองชิ้นแล้วก็จะมีตัวหมูยอ
อืม ชวบ
อืมอร่อยเหมือนเดิม หมูยอปออุบลเนี่ยคือ โอ้ ร้อน ร้อนร้อนโล่งๆ ถ้าชิมเส้นตอนนี้คือตายแน่ไม่เอา สาชีวิตไว้เกาะหัวค่ะ อันนี้เป็นตัว หมี่กรอบ ดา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  อันเข้าหน้าและนี่คือ ราดหน้า วังทองดูสิผักเขียวๆหมูแผ่นใหญ่ๆเวลากินนะนะ ก็ต้อง ใส่ลงไปอยู่ดีอ่ะ
เออครับแยกแยกจำนวน
เพราะว่ามันกินมันไม่รู้จะกินยังไง
เฮ้ย เส้นเนี่ยตั้งเยอะไปใส่ไปหมด
ไม่รู้จะกินยังไงอ่ะ ก็ต้องไอ้นี่ไปอย่างดีมันก็ยังกรอบนะยังกรอบอยู่แต่ถ้าตักแล้วแช่มาเลยอ่ะ
อืม
กว่าจะได้ถ่ายกว่าจะอะไรนิ่ม กลายเป็นเส้นนิ่มไป ใครกินยังไงไม่รู้ว่ากูกินอย่างนี้แหละ ราดหน้ามีกรอบ วังทอง
ชัว
อืม อืม
อืม
อร่อย กินสองปากพอ
เออ
แล้วก็ อะไรวะ น้ำเลมอน
เลมอน
น้ำเลมอน
สามแล้ว โช
หนึ่งสองสาม เอาเป็นเลมอนสดนะ ความเป็นเลมอน เปรี้ยวหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่นใจ เออพูดมากอะพูดไปก็มีคนดูอะจบ ถ่ายเมียแล้วก็ ถ่ายผัวต่อ
อืม
ต้องพูดเยอะเลยเหี้ยเบื่อ กินไปก็ เช้าไปอิมพีเรียน
อืม
เอ้ยไม่ใช่ สายไป เที่ยงไปอิมพีเรียน เย็นมาโลตัส แต่มีบ้านอยู่ใกล้ห้างก็ดีอย่างเงี้ย ไปที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวก
อืม
กินเพลิน วันนี้กินเส้นๆนะ เย็นๆ ไอ้ร้อนๆ
โอ้ดู
อ๋อ ตะกี้เมียไม่ได้กินโชว์ ร้อนไหมล่ะ
อืม
ไม่ร้อน ไม่เคยร้อนหรอก
ร้อนมากมาก
กินกระดูกหน่อย
ฮะ
กระดูกหมูอ่ะ เดี๋ยวซื้อกระดูกหมูไปแล้ววันเนี้ย
ร้อน
เดี๋ยวซื้อกระดูกหมูไปต้มกับหัวไชโป๊ นะ ไชโป๊เค็มมานะ แล้วก็ต้มกับกระดูกหมู แล้วกินพรุ่งนี้เช้า
อืม
เบื่อใส่สับปะรดแล้ว
ร้อน อืมแต่อย่าไปรถดีกว่าเดี๋ยวโป๊ไม่ค่อยดีนะ
ช่วงนี้หมูถูกเพราะว่า มันใกล้จะ กินเจแล้วไงใช่ไหม
อืม อืม นะ
คุณเป็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ถึงเอสะดวกแบบนี้
และ
กินที่ที่ทุกปั๊ม
ช่องนี้
อร่อยอย่างเดียว
จุ๋มค่ะ
ครับ
จุ๋มเอ๋
สะดวกแบบนี้
นี่